หนึ่งปัญหาที่คนปลูกผักพายใหญ่จะต้องเจอนะครับแน่ๆเลยครับคือ นี่ครับ มันเป็นโรคอะไรไม่รู้ครับนี่ เป็นราน้ำค้างหรือเปล่านะครับนะ นี่มันจะมีหนอนตัวเล็กๆครับ กินใบครับ นี่ครับ อันนี้เราต้องเด็ดออกนะครับ เราต้องกำจัดนะครับเนี่ย มันจะลุกลามไปเรื่อยๆนะครับดูครับ ลามจนอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ลงถึงยอดแล้วนะครับ ต้องมันดูทุกวันนะครับเวลาเราเก็บเราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่สังเกตนะครับมันจะระบาดไปเรื่อยนะครับลุกลามไปต้นอื่นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นราน้ำค้าง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องกำจัดออกครับต้องเด็ดออกครับ ต้องกำจัดออก ครับเด็ดออกไปนี้เลยครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ครับ ยอดขึ้นมาใหม่ครับ นี่ก็ต้องออกครับ ต้องแต่งทุกวันครับต้องสังเกตทุกวันครับเราเก็บเพราะว่าเราเก็บดอกทุกวันอยู่แล้วนะครับ เราต้องสังเกตทุกวัน ใส่ใจครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะครับมันเริ่มมีเพลี้ยมี พวกนี้นะครับราน้ำค้างนี่ จะเกิดขึ้นได้ นะครับต้องระวังนะครับ